สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับวันนี้ช่องเหนือสารีนาทนะครับ ก็จะมานำเสนอความคืบหน้านะครับ ฝรั่งที่เราเสียบข้างไว้นะครับเพื่อนๆเสียบข้างไว้ผมเสียบไว้วันเมื่อวันที่ยี่สิบแปด เดือนตุลานะครับตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบเก้าวันแล้วนะครับเพื่อนๆผ่านมายี่สิบเก้าวันแล้ว นะครับ ผมเสียบข้างกับต้นตอขี้นกนะครับ ใช้ยอดของตัว ของฝรั่งหงจ้วนสือนะครับมาเสียบ ด้านข้างนะครับ ต้นตอขี้นกที่ปุ่มปลูกไว้ประมาณหนึ่งประมาณเกือบปีนะครับแล้วก็เอาตัว ยอดของฝรั่งขี้ฝรั่งหงจ้วนสือเนี่ยมาเสียบข้างเข้าไปนะครับเพื่อ เปลี่ยนจากต้นฝรั่งขี้นกเป็นต้น ฝรั่งหงจ้วนสือนะครับเพื่อนๆก็ ความคืบหน้าตอนนี้ผ่านมายี่สิบเก้าวันแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะพามาดูนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเสียบไปแล้วเนี่ย นะครับผมเสียบไว้ทั้งหมดต้นนี้ผมเสียบไว้ทั้งหมดสามยอดนะครับเพื่อนๆสามยอดเอามาเสียบไว้ มาดูกันสิว่าหลังจากที่เราเสียบไปแล้วเนี่ย จะติดสักกี่ยอดนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราผ่านไปแล้วนะครับเกือบเดือนแล้วนะเพื่อนๆเกือบเดือนแล้วนะครับ มันจะติดไหมหรือไม่ติดหรือมีความคืบหน้ายังไง นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เอานำไปใช้วิธีการเสียบข้างที่ผม ทำคลิปไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยอยู่ที่ด้านนี้นะครับเพื่อนๆลองไปดูเดี๋ยวผม ทำตัวไอไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับแปะไว้นะครับเพื่อนก็ลองเข้าไปดูนะครับอีกทีนึงนะครับเผื่อเอาไปใช้ นะครับมีฝรั่งกิมจูหรือฝรั่ง ตัวอื่นนะครับที่เราอยากจะเปลี่ยนต้นเขา ให้เขาเป็นต้นฝรั่งที่เราต้องการนะครับโดยเราโดยเราไม่ต้องไปเสียเวลา นะครับปลูกใหม่นะครับผม แล้วก็หรือจะเพิ่มความแข็งแรงของต้นนะครับ ไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับความคืบหน้านะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ต้นฝรั่งที่เราเสียบยอดด้านข้างไว้เลยครับหรือเสียบข้างนะครับ อ่าผมเสียบไว้ทั้งหมดสามยอดนะครับเพื่อนๆด้านบนหนึ่งนะครับด้านด้านล่างนี่ตรงกลาง เป็นสองนะครับแล้วก็ฝั่งนี้อีกเป็นสามนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับฝั่งนี้ครับเป็นสาม เอาเรามาเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับเห็นเพื่อนเพื่อนๆนี่ครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ เห็นด้านบนนะครับ ตอนนี้เน่าไปแล้วนะครับยอดด้านบนนี่เน่านะครับไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆผ่านไป อ่ายี่สิบเก้าวันนะครับก็แสดงว่ายอดนี้ หมดหวังแล้วครับก็คือคงไม่ติดนะครับคงไม่ติดแล้ว นะครับเราก็คงจะต้องแกะออกครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเน่ามา ขนาดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหม อ่ามาดูด้านตรงกลางนะครับเพื่อนๆตรงกลางนี่นี่ยอดกลาง เพื่อนๆเห็นยอดกลางไหมครับ เห็นไหมครับเทียบกับยอดบนนะ ยอดบนนี่คือ เขาดำไปเลยนะครับเพื่อนๆมีสีเขียวอีกหน่อยหนึ่งเขาแสดงว่าเน่านะครับแต่ด้าน ด้านกลางนี้ ยังเขียวอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมผ่านมายี่สิบเก้าวันแล้วแสดงว่า อันนี้น่าจะติดแล้วนะครับเพื่อนๆติดแล้วครับติดแล้วนะครับเพราะว่า เห็นตอนนี้นะครับเพื่อนๆนี่นี่ มันอ่าไม่ค่อยเห็นนะนี่เห็นไหมครับเขามียอดใบออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆแทงออกมาแล้ว นะครับเห็นไหมแทงออกมาแล้วนะครับ แสดงว่า ใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เหลือรอเวลา กรีด แล้วกรีดทำช่องตรงนี้ให้เขาหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆทำช่องให้เขานี้อีกนิดนึงเพื่อให้ยอดเขาโผล่ออกมานะเพื่อนๆแต่ว่า สภาพยอดที่เราเสียบไว้ทั้งหมดยี่สิบเก้าวันเนี่ย เขียวแบบนี้แสดงว่าติดเลยนะครับเพื่อนๆติดแต่ว่า ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะน็อกอากาศได้อีกนะครับคือถ้าเรากรีดยอดตรงนี้ไปแล้วบางทีเขาเน่าเขาแห้งไปเลยเพื่อนๆนะครับเขาแห้งไปเลย ก็มีหลายสาเหตุนะครับมีจากอากาศด้วยแล้วก็ ผมก็มีอีกอันนึงที่เราต้องทำนะครับหลังจากที่เขาแตกออกมานะครับถ้าประมาณสักยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกวันนะเพื่อนๆถ้ายังเขียวแบบนี้เนี่ย ให้เราทำแบบนี้ครับมาดูข้างบนนี้ครับ นี่ครับเพื่อน ควั่นไปเลยนะครับควั่นไปเลย ควั่นลำต้นเลยนะครับทำเหมือนตอนกิ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงเขานะครับเพื่อนๆบังคับให้เขา อ่าไม่ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปบนยอดของฝรั่งขี้นกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ควั่นทิ้งไปเลยนะ นี่ครับควั่นแล้วก็ขูดเนื้อเยื่อออกครับขูดเนื้อเยื่อลงมาเหมือนตอนกิ่งเพื่อนๆรอบเลยนะครับควั่นให้รอบเลยนะเห็นไหมครับ เพื่อให้บังคับหรือเราจะตัดยอดไปเลยก็ได้ครับตัดต้นตรงนี้ออกไปเลยนะครับ คือผมก็ใช้วิธีนี้นะครับไม่ละงั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราแกะออกมาเนี่ย ยอดเนี่ยเขาจะแห้งไปเลยเพื่อนเขาจะไม่แทงออกมา ผมสังเกตมาหลาย หลายครั้งแล้วเพราะว่าดูแบบนี้เหมือนติดนะครับแต่พอเรา เราเปิดถุงตรงนี้ออกหรือกรีด กรีดพลาสติกตรงนี้ออกแล้วเนี่ย ยอดเขาแห้งนะครับเนี่ยครับ ผมก็สันนิษฐานว่าอาจจะเออเขา เขาไม่ส่งมาน้ำเลี้ยงมาให้หรืออาจจะน็อกอากาศอันนี้ก็ ลองดูครับผมแต่ผมเพื่อความมั่นใจนี่ เพื่อนๆให้ควั่นไปเลยถ้าหลังจากยี่สิบห้าวันมาแล้วนะครับถ้าเขายังเขียวแบบนี้อีก นะครับเขียวแบบอยู่แบบนี้นะให้ควั่นตรงนี้ออกไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแตกยอดออกมานะครับแตกยอดมา แตกยอดมาให้เยอะกว่ากว่านี้หน่อยก็ได้ครับเพื่อนๆหรือขนาดนี้ก็ได้นะครับแสดงว่าเขาเขาแทงยอดออกมาแล้วเราก็กรีดพลาสติกออกเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับกรีดตรงแผลตรงนี้นะครับแผลกรีดพลาสติกตรงนี้ออกเปิดเปิดให้ยอดเขาแทงออกมานะ เพื่อนๆนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีของผมที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามาดูดูยอดอีกยอดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูยอดด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับอ่าเดี๋ยวตามมาดูนะครับ ครับนี่ครับเพื่อนๆนี่คือยอดด้านหลังเขานะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อน เป็นไงครับ ยอดที่สามนะครับ ที่เสียบไว้ เขียวเลยนะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ เขียว รู้สึกว่าจะเขียวกว่ายอดกลางด้วยซ้ำนะครับ เขียวแบบไม่มียอดที่เน่าดำลงมาเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แสดงว่าอันนี้เขาก็ประสานกันดีแล้วนะครับ เนื้อเยื่อ นี่ครับ ด้านข้างถ้าดูดีๆนะครับพอดีมันติดพลาสติกนะเพื่อนๆเนี่ยเขาจะประสานด้านข้างไปแล้วนะครับ สานกับเนื้อต้นตอขี้นกกับยอดพันธุ์ดีของเรานะครับ ยอดหงจ้วนสือนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เขาประสานกันเรียบร้อยแล้ว แสดงว่า เขาน่าจะติดแล้วแต่ว่าแต่ว่านะครับ แต่ว่าก็คือยอด ของพันธุ์ดีเนี่ยยังไม่แทงออกมานะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมดูแล้วเขาก็ยังไม่แทงยอดออกมานะ เออผมก็ อันนี้อาจจะ ผมอาจจะรอสักสองถึงสามวันนะครับ ดูซิว่าเขาจะแทงออกมาไหมก่อนที่เราจะกรีดตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เขาแทงออกมาก่อน นะครับ ผมอยากให้เขาแทงออกมาก่อนแล้วค่อยกรีดเขาออกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขา เอ่อแห้งนะครับ แห้งไปเลย เพราะเขาอาจจะเอ่อไม่มียอดออกมาเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมีปัญหาว่ายอดพันธุ์ดีเนี่ยจะแห้งไปเลยนะครับ เราก็เอาเพื่อความมั่นใจครับ รอให้ยอดเขาแทงออกมาก่อนดีกว่านะครับ แต่อย่างเงี้ยเขาประสานกันดีแล้วนะครับ ประสานกันดีแล้ว ระหว่างต้นตอกับยอดพันธุ์ดีของเรานะครับ เห็นไหมครับ เขียวเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ผ่านมา ยี่สิบเก้า วันแล้ว เนี่ยแสดงว่าเขายังไม่เน่านี่ก็แสดงว่าเขาผสานกันดีแล้ว นะครับ ก็ เดี๋ยวมา ตามความคืบหน้ากันอีกทีนะครับ เพื่อนๆว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะแทงยอดออกมาสำเร็จไหม นะครับ บางทีเราก็ยังไม่ไว้วางใจไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยอดมาแล้ว กรีดออกแล้วพลาสติกออก แต่ว่ายอดก็ไหม้ไหม้ไปเลยคือไหม้แห้งไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะเน่าตามมาทีหลังนะครับ อันนี้ก็เจอมาหลายยอดแล้วนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมไปถ้าผ่านมา ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก วันเนี่ย ควันกิ่งไปเลยนะครับ ควันต้นไปเลยนะครับ เพื่อให้เขาไม่ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปบนยอดนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วเราค่อยมาลุ้นกันว่ายอด เขาจะแทงออกมาดีไหมนะครับ ยังไงเรามาติดตามกันดูอีกทีนะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ขอ อ่าฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าชอบใจในคลิปนี้ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์นะครับ ผมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เพื่อนๆมาคุยกันได้นะครับ ยินดีรู้จักทุกคนนะครับ แล้วก็ กด Subscribe ด้วยก็ดีเลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ